ฝันยังไงให้ตังค์ไหลมา
มีคนมากมายที่อธิษฐาน ขอโชคดี อยากมีเงิน อยากมีโอกาส อยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม แต่แท้จริงแล้วโชคดีอย่างยิ่งในชีวิตไม่ได้อยู่ที่การได้สิ่งนั้นทันที แต่อยู่ที่การได้โอกาสเดินบนเส้นทางของความฝัน การมีเป้าหมายที่ชัดเจน ได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองในทุกวัน และได้เห็นความสำเร็จค่อยๆเบ่งบาน จนพาเราเข้าสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง เพราะความโชคดีสูงสุดของมนุษย์ คือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ได้ทำในสิ่งที่รัก และเห็นตัวเองเติบโตจากภายในสู่ภายนอก จนวันหนึ่ง ความสำเร็จและความมั่งคั่งกลายเป็นผลลัพธ์ตามธรรมชาติของจิตที่รู้ทิศทาง สามารถอธิบายได้ดังนี้ 1. การมีเป้าหมายคือของขวัญจากจักรวาล การรู้ว่าเรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร คือการมีเข็มทิศนำทางจิตวิญญาณ เป้าหมายไม่ได้มีไว้เพื่อความทะเยอทะยานเท่านั้น แต่มันทำให้เรามีเหตุผลในการตื่นขึ้นทุกเช้า เมื่อเรามีเป้าหมายที่สอดคล้องกับหัวใจ พลังงานของเราจะเปลี่ยน สมองจะเริ่มมองเห็นโอกาสแทนข้อจำกัด และจักรวาลจะเริ่มส่งเหตุการณ์ ผู้คน และแรงบันดาลใจมาสนับสนุน 2. การได้ทำตามความฝัน คือการมีชีวิตที่แท้จริง ความฝันคือเสียงกระซิบของจิตวิญญาณที่บอกว่านี่แหละตัวตนของคุณ เมื่อเราได้เดินบนเส้นทางนั้น ไม่ว่าจะยากหรือไกลแค่ไหน หัวใจจะรู้สึกมีชีวิตชีวา มีพลัง และมีความสุขในทุกก้าว เพราะการได้ทำในสิ่งที่รัก คือการเชื่อมต่อกับพลังสร้างสรรค์ของจักรวาล และทุกความฝันที่มาจากหัวใจแท้ ย่อมนำไปสู่ความสำเร็จได้เสมอ การพัฒนาตนเองคือสะพานแห่งโชค คนที่ไม่หยุดเรียนรู้ คือคนที่ไม่หยุดเติบโต ทุกครั้งที่เราก้าวข้ามขีดจำกัด เดิมๆ เราได้ขยายพลังแห่งความเป็นไปได้ เพราะจิตที่เติบโตจะส่งคลื่นพลังใหม่ออกไป และดึงดูดประสบการณ์ใหม่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจ การพบคนที่ใช่ หรือแรงบันดาลใจครั้งใหญ่ ทั้งหมดนี้ คือของขวัญจากการพัฒนาตนเอง ความสำเร็จและความมั่งคั่ง คือผลสะท้อนจากภายใน เมื่อเรามีเป้าหมาย ทำตามฝัน พัฒนาไม่หยุดและเดินไปด้วยพลังบวก เพราะความมั่งคั่งแท้ ไม่ได้เริ่มจากการหาเงิน แต่เริ่มจากจิตที่รู้คุณค่าและเปี่ยมพลังสร้างสรรค์ จิตเช่นนี้จะดึงดูดความสำเร็จอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งด้านงาน การเงิน ความสุข และความสัมพันธ์ นี่คือโชคดีในระดับจิตวิญญาณ โชคดีที่เกิดจากการตื่นรู้และลงมืออย่างมีสติ สรุปได้ว่า โชคดีที่แท้จริงในชีวิต ไม่ใช่การเกิดมาพร้อมทุกอย่าง แต่คือการได้รู้เป้าหมายของตัวเอง ได้มีโอกาสเดินตามความฝัน ได้พัฒนาตนเองจนเก่งขึ้นทุกวัน และสุดท้ายได้เห็นผลแห่งความสำเร็จและความมั่งคั่ง ด้วยรักครูเทซี่ สวัสดีค่ะ